วันนี้จะพามาชมรถ TOYOTA REVO ที่4 ประตูสี เทาดำนะครับ ก็ คันนี้ลูกค้าอยากแต่งแนวดุดุนะแนวดุดุนิดนึง ทาง Manitcentermax เราก็จัดให้เป็นล้อ TC 005 ตัวนี้กำลังลายนี้กำลังซิ่งกำลังได้รับความนิยมเลยครับ TC 005 18 กว้าง 8.5 18 กว้าง 8.5 ใส่กระยาง 275 40 18 ทั้ง 4 ล้อนะฮะ ก็อยากได้หน้ากว้างเต็มๆ แต่ล้อ8นิ้วครึ่งก็ใส่ได้นะครับ 275 อาจจะบีบแก้มนิดนึงก็โอเคนะ แต่ว่าได้หน้ากว้างเต็มซุ้มล้อ เพราะว่ารีโวตัวเนี้ยมันมีโป่ง ก็ซุ้มล้อกว้าง ก็เลยใส่เบอร์ 275 ทั้ง 4 เส้นเลยนะฮะ ล้อก็ เท่ากันทั้ง 4 วงนะครับ ก็เนี่ยฮะดูเลยฮะ สีดำดุมาก อ๋อ แล้วคันนี้ก็จัดทรงใหม่ด้วย จัดทรงใหม่หน้า 2 หลัง 4 ด้านหน้าเป็นสตัดปรับเกลียว เราใส่เป็นปลอกโหลดลงมานะฮะ ปรับเกลียวได้ข้างหน้าลงมา 2 นิ้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังเนี่ย มาดูด้านหลังนะครับ ในส่วนของด้านหลังจัดทรงโหลดลงมา 4 นิ้วนะฮะ ก็รองก้อน 2 นิ้ว ดัดแหนบเพิ่มอีก 2 นิ้วนะครับ ในส่วนด้านหลังก็ลงมาเสมอพอดีฮะ ดูเสมอสวยพอดีล้อสวยมาก TC 005 ตัวนี้เนี่ย นะดำเงาตัวนี้เป็นล้อเบาด้วยนะ ล้อเบาด้วย FLOW FORMING ทั้ง 4 วงล้อเบาด้วยนะครับ นี่ล้อเบาสีดำคู่กับยาง 275 จัดทรงหน้า 2 หลัง 4 สวยๆ แบบนี้ที่ Manitcentermax ครับ ลูกค้าทัก inbox หรือ add LINE เข้ามาสอบถามได้นะฮะว่ายังมีลายอะไรบ้าง สีอะไรบ้างสำหรับที่จะใส่รถ รีโวหรือรถรุ่นอื่นก็ได้นะครับผม ขอบคุณมากครับ